สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาแกงผักปังนะคะ แกงผักปังใส่แหนมนะคะ แล้วก็ใส่ซี่โครงหมู นี่ก็จะเป็นแหนมแล้วก็ซี่โครงหมูนะคะ ก็จะมีพริกแดง กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ นี่พี่หอมใช้หอมแขกนะคะ ใครจะใช้หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้นะคะ เหมือนกันนะ นี่ก็จะเป็นมะกรูด ใครไม่มีมะกรูดก็ใส่มะนาวนะคะ นี่มะนาว แล้วก็กะปิ ขาดไม่ได้ก็ปลาร้านะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นผักปังนะคะ เป็นผักปังดอกนะคะ เอามาตัดตัดตัดเอามาล้างนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะแกงนะคะ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ เครื่องแกงนี่ก็ธรรมดานะคะ ง่ายๆ ก็ใส่หอมแดง ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ หอมแดงพริก แล้วก็กระเทียมนะคะประมาณนี้นะคะ จะไม่ตำให้มันละเอียดนะคะ ใส่กะปินะคะตำ ใครจะตำให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่พี่หอมจะประมาณนี้นะคะ จะเหลือพริกเม็ดแดงๆให้เขาลอยหน้าให้สวยๆนะคะน้ำล้างโคกก็จะเติมน้ำนะคะ ให้พอปริมาณที่เราต้องการ แล้วก็จะคนให้กะปิเขาละลายด้วยนะคะตั้งไฟนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วพี่หอมก็จะเอาซี่โครงหมูใส่ลงไป เราก็จะ เคี่ยวให้ซี่โครงหมูเขาสุกก่อนนะคะ เพราะว่าผักปังนี่เขาจะสุกง่ายมากเลย แกงนานไม่ได้นะคะ ผักปัง เราเคี่ยวซี่โครงหมูมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเขาหดลงไปนะคะ ซี่โครงหมูนะ ก็แปลว่าเขาสุกแล้วนะคะ จากนั้นจะใส่น้ำปลาร้านะคะ ซี่โครงหมูเขาเปื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้พี่หอมก็จะใส่แหนมลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ อันนี้เป็นน้ำมะกรูดนะคะ ใครไม่มีมะกรูดก็ ใส่น้ำมะนาวก็ได้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นผักปังนะคะ จะใส่ผักปังเลย ผักปังเนี่ย เวลาเราแกงเนี่ย เราต้องใส่เปรี้ยวลงไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ความเปรี้ยวลงไปก่อนเนี่ย ผักปังนี่ ผักปังเขาจะเป็นยางลื่นๆนะคะ ก็จะไม่น่ากิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ ความเปรี้ยวลงไป เพื่อเราไปหยุด จะไปหยุดความเหนียว ความที่ลื่นๆ ที่เป็นเมือกของผักปังนะคะ แกงนี้ถ้าใครมีมะเขือเทศนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ วันนี้ที่บ้านพี่หอมไม่มีนะคะ จากนั้นจะใส่ผงชูรสนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แกงผักปังนี่ไม่แกงนานนะคะ จากนั้นเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ทางทางบ้านพี่หอมทางเหนือเขาจะแกงอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าภาคไหนเขาแกงยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปพี่หอมนะคะ แสดงความคิดเห็นกันเนาะ แลกเปลี่ยนกันว่าภาคโน้นภาคนี้เขาแกงกันยังไง ใส่อะไรกันมั่งนะคะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะคะ มาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ ติติงได้ค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ แกงผักปังใส่ซี่โครงหมูแล้วก็ใส่แหนมนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้รับ ชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ